ในช่วงเทศกาลปีใหม่เมือง ประชาชนหลายพื้นที่หลั่งไหล พร้อมใจกันกลับบ้าน หรือนักท่องเที่ยวต่างออกเดินทางพักผ่อน ในช่วงเทศกาลวันหยุดยาว ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์บริบูรณ์ เชนธนากิจ อาจารย์ประจำภาควิชาเวชศาสตร์ ฉุกเฉิน คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จึงออกมาเตือนประชาชนให้ระมัดระวังการเดินทาง พร้อมให้ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด และเชื่อว่าหลังจากหมดเทศกาลหยุดยาวนี้ ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งขึ้นอย่างแน่นอน พร้อมเน้นย้ำให้ใช้วิถีชีวิตแบบ New Normal
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราอาจจะมีการเดินทางไกลกันนะครับเพื่อไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ไปเยี่ยมครอบครัวนะครับดังนั้นสิ่งที่ควรทำก็คืออันแรกเลยเนี่ยต้องเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะเดินทางนะฮะ เราต้องตั้งสติดีๆนะครับก่อนที่จะสตาร์ทรถของเราอย่าประมาทนะครับอย่าขับรถเร็วอย่าอย่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนขับรถนะครับ แล้วก็ถ้าเผื่อว่ามีโทรศัพท์ก็พยายามอย่าอย่าโทรไปด้วยขับไปด้วยนะครับถ้าถ้าง่วงก็อาจจะต้องพักก่อนแล้วก็เปลี่ยนตัวผู้ขับขี่นะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องดูแลตัวเองให้พร้อมที่จะเดินทางแล้วก็ในในระหว่างเดินทางนะครับก็ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับอย่าอย่าขับประมาทไปแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุในในระหว่างทางเพราะว่าไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร ในระหว่างเดินทางในช่วงนี้เนี่ยยังคงต้อง ยึดถือแนวทางการดูแลตัวเองในสถานการณ์โควิดอยู่นะครับแม้ว่าจะจะเริ่มคลี่คลายลงบ้างแต่ว่าก็ควรจะยังคงใช้แนวทางเดิม มีการสวมหน้ากากตลอดเวลานะครับแล้วก็มี การล้างมือบ่อยๆก็ทิ้งระยะห่างพอสมควร ถ้าเผื่อว่าเราสามารถตรวจ เอ ที เค ก่อนได้ในระหว่างก่อนเดินทางนะครับสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อาจจะช่วยทำให้เรามั่นใจมากขึ้นว่าเราไม่ไม่เป็นคนไปแพร่เชื้อในระหว่างเดินทางนะครับถ้าเราต้องเข้าห้องน้ำสาธารณะหรือว่าเข้า ร้านสะดวกซื้อก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันไม่ให้เราเอาเชื้อไปให้คนอื่นหรือเอาเชื้อจากที่อื่นมาหาตัวเอง คนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่มีกลุ่มเสี่ยงในโรคประจำตัวนะครับ ควรจะรับวัคซีนก่อนนะครับช่วงนี้เพราะว่ายิ่งมีการเดินทางเชื้อมันอาจจะแพร่กระจายได้เร็วขึ้นกว่าสถานการณ์ปกติ ตัววัคซีนเนี่ยอาจจะเคยมีความกังวลกันมาในอดีตนะครับว่า มันจะมีผลข้างเคียงอย่างนู้นบ้างอย่างนี้บ้างนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะผู้สูงอายุก็อาจจะกังวลแต่ว่า เราก็พบว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันก็ช่วยลดความรุนแรงของโรคได้จริงลดอัตราการเสียชีวิตลงได้จริงนะครับแม้ว่าจะยังป่วยอยู่แต่ก็ไม่ค่อยรุนแรงดังนั้นก็ขอสนับสนุนนะครับเชิญชวนให้ ผู้สูงอายุนะครับแล้วก็หรือว่าผู้ที่มีกลุ่มเสี่ยงของโรคประจำตัวตามที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำเนี่ยก็ควรไปรับวัคซีนใกล้บ้าน ในสถานที่เดี๋ยวนี้ก็จะมีวัคซีนให้เลือกหลายหลายอย่างหลายหลายรูปแบบนะครับก็ควรไปรับอันที่เหมาะสมกับตัวเราครับผม